ในวันนี้นะคะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ซึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกๆปีนะคะ ทั่วโลกก็จะร่วมกันรณรงค์วันงดสูบบุหรี่นะคะ และในวันนี้ประเทศไทยของเรานะคะ ก็ได้มีประเด็นในการที่จะรณรงค์นะคะ ซึ่งเราจะร่วมกันรณรงค์บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีสารพิษเสพติดแล้วก็อันตรายด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันกติกาสาสุขนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการจากกลุ่มงานสุขศึกษาค่ะ เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมในวันนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรายังมีผู้มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยในเรื่องของบุหรี่นะคะ ตอบข้อซักถามต่างๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ คุณหมอวิสิตเนติโรจนกุลนะคะ แพทย์อาชีวเวชศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ และท่านที่สองนะคะนายแพทย์อธิพัฒน์อธิพงษ์อาภรณ์นะคะกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ และคนที่สามนะคะ ข้างๆดิฉันนะคะ คุณมารยาทเกิดแพทย์นะคะ นักจิตวิทยาคลินิกปฏิบัติการค่ะบุหรี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะ ต้องมีโทษต่อสุขภาพร่างกายของเราแน่ๆ แต่ว่าเราก็ยังจะพบคนที่ใช้บุหรี่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี แล้วก็ดูจะเหมือนว่า อายุนะคะจะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะสอบถามคุณหมอเคนนะคะว่าแล้วบุหรี่เนี่ยถึงแม้เราจะรู้โทษของมันนะคะ
ครับผม
เราก็ยังพบคนที่สูบมันมี โทษต่อสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยในด้านไหนบ้างเหรอคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าคนที่สูบบุหรี่นะจะก่อให้เกิดโทษหลายๆอย่างเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของโรคปอดโรคหัวใจรวมถึงโรคสมองด้วยซึ่งเป็นโรคหลักๆนะครับซึ่งพบว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเนื่องจากโรคที่เกิดที่เกิดจากการสูบบุหรี่นะถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพัน คนต่อปีนะฮะหรือว่าเราจะคิดได้ง่ายว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตเนื่องจากการสูบบุหรี่เนี่ยประมาณหกคนนะฮะ หรือใครเนี่ยที่สูบบุหรี่อยู่นะฮะก็จะถ้าเกิดคุณเนี่ยสูบบุหรี่เนี่ยหนึ่งซองนะฮะจะทำให้ อายุขัยของคุณเนี่ยสั้นลงไปถึงสามชั่วโมงเลยทีเดียวครับ
บอกว่าถ้าเราสูบบุหรี่ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดอาการติดเลิกยากมากเลยอะค่ะ ไม่ทราบว่าในบุหรี่เนี่ยมันมีสารอะไรหรือว่าสิ่งไหนที่ทำให้เราติดมันไหมคะ
ครับผมในบุหรี่เนี่ยจะประกอบด้วยสารประกอบต่างๆหลายอย่างเลยนะครับโดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยสารตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านิโคตินสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารเสพติดซึ่งทำให้คนที่สูบบุหรี่เนี่ยเกิดอาการติดบุหรี่นะครับนอกจากนี้เนี่ยในบุหรี่เนี่ยก็ยังประกอบด้วยสารประกอบอีกหลายๆอย่างเลยนะครับเช่นสารอินทรีย์ระเหยง่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นเมทานอลนะครับฟอร์มาลดีไฮด์เบนซีนนะฮะซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งด้วยแล้วก็ยังมีสารประกอบที่เป็นโลหะหนักนะครับเช่นแคดเมียมรวมถึงสารหนูนะฮะซึ่งสารพวกนี้เนี่ยเป็นสารอันตรายทั้งสิ้นแล้วก็ก่อให้เกิดมะเร็งในส่วนต่างๆของร่างกายครับผม ไอ้เจ้าบุหรี่เนี่ยมันมีผลต่อหลอดเลือดเนาะแล้วตรงบริเวณหลังเนี่ยหรือว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันมีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่แล้วถ้าเกิดบุหรี่เนี่ยมันส่งผลต่อหลอดเลือดแล้วทำให้เรื่องของการไหลเวียนของเลือดเนี่ยลดน้อยลงนะครับเนาะมันก็จะทำให้ไอตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปริ้นแล้วก็เกิดเรื่องของหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วก็ทำให้เกิดการปวดหลังได้นอกจากนี้เนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าบุหรี่เนี่ยทำให้เกิดอาการไอเรื้อรังใช่ไหมครับพอเราไอเนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องของความดันทางช่องท้องเนาะก็ทำให้เกิดเรื่องของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็หมอนรองกระดูกปลิ้นได้เช่นเดียวกันรวมถึงบุหรี่ทำให้เกิดกระดูกพรุนก็ส่งผลต่อเรื่องของกล้ามเนื้อโดยตรงอยู่แล้วนะครับอีกโรคหนึ่งเนี่ยที่เราพบได้บ่อยในเรื่องของการทำงานก็คือในเรื่องของโรคปอดใช่ไหมฮะ สารเคมีหลาย ๆ อย่างที่เราใช้ในการทำงานนะครับเช่นซิลิก้าเนาะซิลิก้าแอสเบสตอสหรือว่าพวกแร่ใยหินนะครับสารเคมีในกลุ่มพวกของสารหนูหรือว่าแคดเมียมพวกนี้ก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดถ้าเกิดใครก็ตามที่สูบบุหรี่ร่วมด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดเพิ่มมากขึ้นครับผม
ทีนี้ค่ะแต่ตอนนี้เวลาที่เราซักประวัติคนไข้เกี่ยวกับเรื่องของสูบบุหรี่อะค่ะเขาก็จะบอกว่าเออเขาลองเปลี่ยนเป็นวิธีที่จะมาใช้บุหรี่ไฟฟ้าแล้วเขาไม่ได้สูบแบบบุหรี่มวนซึ่งเขาบอกว่าเออบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมัน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพน้อยกว่าบุหรี่มวนและรู้สึกว่าดีกว่าอันนี้จริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
ต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันใช้วิธีการ ทำให้เกิดควันเนี่ยแตกต่างจากบุหรี่ทั่วไปเนาะมันจะใช้แบตเตอรี่ทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ละอองของไอน้ำขึ้นมานะฮะรวมถึงพวกสารระเหยต่างๆก็จะเป็นไอน้ำขึ้นมาซึ่งจะใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดความร้อนนะฮะตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้มีสารต่างๆที่เกิดจากควันไอ้บุหรี่มวนทั่วไปมันใช้ไฟเนาะมันก็จะเกิดเขม่านะฮะหรือว่าพวกทาร์แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นโทษต่อร่างกายรวมถึงเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะครับซึ่งเจ้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มีตรงนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนประกอบของตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองเนี่ยมันก็มีเรื่องของนิโคตินอ่ะที่เราบอกไปแล้วว่าตัวนิโคตินเนี่ยก็เป็นสารเสพติดใช่ไหมครับรวมถึงมันมีสารประกอบหลายๆอย่างเลยในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเช่นกลีเซอรีนนะฮะรวมถึงเขาบอกว่า มันพบสารที่ทำให้เกิดมะเร็งด้วยเช่นฟอร์มาลดีไฮด์หรือว่าเบนซีนก็ยังมีอยู่ในตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองนะครับรวมถึงไอสารแต่งกลิ่นแล้วก็รสเนี่ยที่มันอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่ทำให้วัยรุ่นเนาะเขาเขาอยากจูงใจวัยรุ่นให้มาเสพ ไอ้เจ้าตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะเขาก็เลยใส่พวกสารแต่งกลิ่นแล้วก็ลดลงไปที่เขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆไอ้พวกนี้มันเป็นสารปรุงแต่งตามธรรมชาติที่เรารับประทานกันอยู่แล้วไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะฮะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันแปรรูปไปอยู่ในรูปของไอหรือควันเนี่ยมันก็จะเขายังยังไม่มีการวิจัยที่มันแน่ชัดนะฮะว่ามันทำให้เกิดโทษมากน้อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันปลอดภัยแน่ชัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยสรุปนะครับก็การที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ไม่ได้อาจจะไม่ได้บอกว่ามันสามารถที่จะใช้ทดแทนตัวบุหรี่ทั่วไปได้เพราะว่ามันก็ยังมีโทษแล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหลายๆอย่างเลยนะครับ มีการมีรายงานหลายๆชิ้นเนาะที่เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก่อให้เกิดเรื่องของโรคปอดอักเสบบางคนเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ใส่ท่อช่วยหายใจรวมถึงมีการรายงานถึงคนที่เสียชีวิตด้วยคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนาะ
ค่ะอย่างล่าสุดนะคะไม่กี่อาทิตย์ก่อนนี้ก็มีแชร์กันใน Facebook อยู่แล้วนะคะว่าเขาออกมาเตือนสำหรับวัยรุ่นนะคะคนทำงานที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยได้รับผลกระทบเข้าไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็โดยสรุปคือบุหรี่มวนหรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ดีกับสุขภาพทั้งสองอันเลยดีไม่ดีแล้วนะคะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้เราสูบมันเพิ่มมากขึ้นด้วยรูปรสกลิ่นเสียงที่หลอกว่าน่าจะโอเคนะคะน่าจะดีกับสุขภาพนะคะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้เราติดนิโคตินติดอยู่ดีนะคะติดบุหรี่แล้วก็ไปหาสูบบุหรี่มวนสุดท้ายแล้วถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เลยครับจริงๆมันมีการศึกษาอีกการศึกษาหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังนะครับเขาก็ทำการทดลองเนาะโดยการแบ่งกลุ่มคนเนี่ยเป็นสองกลุ่มกลุ่มนึงเนี่ยเขาให้เลิกบุหรี่โดยใช้บุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาทดแทนอีกกลุ่มนึงเนี่ยให้ไปปรึกษาแพทย์โดยให้ใช้วิธีการหักดิบรวมถึงอาจจะใช้วิธีการจิตบำบัดหรือว่าการใช้สารนิโคตินอย่างอื่นเข้ามาทดแทนนะครับเขาบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งปีนะครับกลุ่มคนที่ใช้การสูบบุหรี่ไฟฟ้าทดแทนเนี่ยจริงๆมันสามารถเปลี่ยนได้ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับไปติดบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นรวมถึงอาจบางคนนะฮะเขาก็จะทั้งเสพบุหรี่ไฟฟ้าด้วยแล้วก็บุหรี่ทั่วไปด้วยสลับกันไปมาในขณะที่อีกกลุ่มนึงเนี่ยที่เขาใช้วิธีการหักดิบปรึกษาแพทย์แล้วก็ใช้วิธีจิตบำบัดเนี่ยก็สามารถเลิกบุหรี่ได้จริงๆนะครับแม้ว่าจะปริมาณน้อยกว่าแต่ว่าเขาไม่กลับไปสูบอีกเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอเคนได้แจ้งไปก็คือบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีผลกับสุขภาพเหมือนกัน แต่ว่าบุหรี่ ไฟฟ้าเนี่ยเราเพิ่งแบบมารู้จักกันสำหรับผลกระทบของคนที่เป็น second hand smoker ซึ่งเป็นเด็กนะครับ อย่างแรกเลยก็คือทุกคนก็อาจจะพอรู้ว่าบุหรี่เนี่ยหรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสารระเหยที่เวลาที่เราสูดดมเข้าไปก็จะมีผลกับทางเดินหายใจใช่ไหมครับถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยสูบบุหรี่ได้รับควันบุหรี่จากคนในบ้านเยอะๆก็จะทำให้เด็กเนี่ย เป็นโรคหอบนะครับตอนที่โตขึ้น แล้วก็การทำงานสมรรถภาพของปอดเนี่ยก็จะต่ำลงจะแตกต่างกับเด็กที่อยู่ในบ้านที่ไม่มีคนสูบบุหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็หลายๆคนก็พอทราบแล้ว แต่ว่ามีอีกข้อมูลหนึ่งก็คือหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าคนไข้เด็กนะครับที่อยู่ในบ้านที่มีคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยทำให้การจดจำด้านการเรียนของเด็กเนี่ยน้อยลงนะครับ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันมีผลต่อสมองด้วย ซึ่งอันนี้อาจจะแตกต่างกับคนไข้ผู้ใหญ่ เพราะว่าคนไข้ผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ได้มีไปเรียนหนังสือหรือว่าไปไปใช้สมองในแง่การจดจำมากเท่าเด็ก แต่ว่าเด็กในในในบ้านที่มีคนสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยการเรียนตกลงจากเซลล์สมองเนี่ยถูกทำลาย แล้วก็บางคนเนี่ยจะกลายเป็นโรคกลุ่มพวกสมาธิสั้นได้นะครับที่เคยเจอ แล้วก็หลังๆก็เริ่มมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้มากขึ้นครับ
ค่ะแล้วแบบนี้ค่ะคนที่ได้รับผลกระทบถ้าเป็นบุหรี่มือสองและมือสามอะค่ะเอ่อจะอยู่ในกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะเช่นเด็กหรือว่าคนท้องหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวอะไรที่แบบเซนซิทีฟกับเรื่องของบุหรี่มากๆเลยค่ะคุณหมอ
ก็หลักๆก็จะมีสองสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คืออย่างที่คุณหวานบอกก็คือเป็นเด็กนะครับ เด็กเล็กๆเนี่ยปอดยังไม่ได้พัฒนาได้เต็มที่เท่าผู้ใหญ่ ดังนั้นในช่วงที่ปอดกำลังเติบโตนะครับ โดยเฉพาะ สาม ปีแรกของชีวิตเนี่ย ถ้าเราได้รับควันบุหรี่มาเยอะๆเนี่ย จะทำให้สมรรถภาพปอดแล้วก็การทำงานของปอดลดลงตลอดไป แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยกลายเป็นโรคหอบหืดมาโตขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่สองก็คือกลุ่มคนท้องอย่างที่คุณหวายบอกเหมือนกัน คนท้องเนี่ยถ้าได้รับสารเคมีที่เป็นพิษก็จะส่งผลถึงสองคนเลยก็คือทั้งตัวแม่เองนะครับ แล้วก็ตัวลูกด้วยอาจจะทำให้ลูกเจริญเติบโตช้าในท้องนะครับบางคนก็คลอดก่อนกำหนดได้ แล้วก็กลุ่มคนไข้สุดท้ายก็คือคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเยอะๆโดยเฉพาะโรคปอดแล้วก็โรคหัวใจนะครับ อันนี้ส่งผลกระทบเหมือนกัน แล้วก็ทำให้โรคบางโรคเนี่ย มันกำเริบขึ้นมาได้ครับเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงครับ คืออย่างที่หวายบอกว่าเรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยถ้ามันมาจากนอกบ้านก็คือมาจากการเผาไหม้นอกบ้านอันเนี้ยเราค่อนข้างจะควบคุมยากใช่ไหมครับ แต่ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราสร้างเองในบ้านเนี่ยการสูบบุหรี่อย่างเงี้ยฮะหรือว่าการจุดธูปจุดเทียนในบ้านอันเนี้ยมันเป็นส่วนที่เราควบคุมได้ง่ายกว่า ดังนั้นก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยลด พี เอ็ม สองจุดห้า ในบ้านนะครับ นอกบ้านเนี่ยอาจจะต้องเป็นระดับนโยบาย แล้วก็ทั้งนอกบ้านและในบ้านก็ส่งผลกับสุขภาพเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะโดยรวมแล้วถ้าสิ่งไหนที่เราควบคุมได้นะคะอย่างบุหรี่เราก็ต้องเริ่มนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ที่เราตั้งใจนะคะลดมลพิษในบ้านนะคะง่ายๆแค่การเลิกสูบบุหรี่นะคะใครที่อยู่ในบ้านมีคนในครอบครัวสูบบุหรี่ก็ต้องแนะนำนะคะแล้วก็บอกกันเนาะว่าเพื่อสุขภาพของเขาแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะต้องการที่จะเลิกบุหรี่เนี่ยเราจะให้กำลังใจตัวเองหรือว่าถ้าคนในครอบครัวของเราอยากเลิกเราจะเสริมพลังแล้วก็ให้กำลังใจเขาได้ยังไงบ้างคะคุณซินค่ะ
การเลิกบุหรี่นะคะจะต้องควบคู่ไปทั้งกายแล้วก็ใจค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากในทางจิตวิทยาเนี่ยเราดูแลทั้งเรื่องความคิดเพราะงั้นในการที่เราจะเลิกบุหรี่ให้ได้เด็ดขาดอันดับแรกความคิดของเราต้องเด็ดขาดด้วยเหมือนกันนะคะถ้าหากว่าเรายังพยายามหาข้ออ้างเข้าข้างตัวเองเพื่อให้เราได้สูบอย่างเช่นมองว่ามันมีข้อดีบางอย่างในการช่วยคลายเครียดนะช่วยคลายเหนื่อยนะแต่มันเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เราก็จะพยายามขวนขวายหามันเรื่อยๆไปนะคะและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องอารมณ์จิตใจนะคะ ในการที่เราจะเลิกบุหรี่เรามักจะแพ้ความกดดันค่ะทั้งตัวเราเองแล้วก็จากคนรอบข้างด้วยเหมือนกันเนาะตรงนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าความกดดันเนี่ยค่ะมันอาจจะเกิดจากการสื่อสารอย่างบางครั้งเรามีความตั้งใจดีที่จะจะแนะนำให้คนรอบข้างเลิกบุหรี่ให้ได้ค่ะแต่ว่าพอพูดไปแล้วอีกฝ่ายรู้สึกว่า มันมีกำแพงกั้นเรารู้สึกว่ามันกดดันมากเลยในการที่จะต้องเลิกให้ขาดเพราะงั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะในการที่จะปรับพฤติกรรมควบคู่กับอารมณ์จิตใจเจ้าหน้าที่บอกคำเดียวเลยว่าขอประโยคเดียวว่าหยุดไปทีละวัน นะคะวันนี้ ฉันอยากอยู่ฉันยังนึกถึงเรื่องบุหรี่อยู่แต่วันนี้ฉันยังไม่เอาพรุ่งนี้ค่อยเอาอ่าพรุ่งนี้ค่อยสูบขอแค่ผัดไปคืนเดียวคืนนี้มันอยากมากเลยฉันจะอดทนให้ได้ผ่านคืนนี้ไปพรุ่งนี้เช้าฉันค่อยสูบ แต่พอเช้าวันต่อมา ก็เอาอีกผัดอีกเอาผัดผ่อนให้ได้มากที่สุดวันนี้ขออีกหนึ่งวัน ขออีกหนึ่งวันเราจะไม่นับทศว่าอุ้ยเลิกมาได้ตั้งหนึ่งสัปดาห์เลิกมาได้ตั้งสองสัปดาห์แล้วทำไมถึงกลับมาใช้อีก จะไม่กดดันตัวเองแบบนี้ขอแค่ว่าหยุดไปทีละวันค่ะจากหนึ่งวันก็จะเพิ่มเป็นสองจากสองเดี๋ยวก็เป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีค่ะและในตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณเลิกได้ขาด ขอแค่ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะจากความคิดของเรามีการดูแลเรื่องอารมณ์จิตใจแล้วก็อาจจะมีการปรับพฤติกรรมควบคู่กันไปอย่างเช่นหากิจกรรมอื่นๆมาทดแทนนะคะหรืออาจจะมีการอมน้ำเคี้ยวหมากฝรั่งอมลูกอมนะคะแล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนก็อยากจะให้ลองเริ่มต้นดูค่ะท้าทายตัวเองดู
ค่ะนอกจากวิธีที่บอกมาแล้วนะคะ มันจะมีตัวช่วยอะไรบ้างไหมคะที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความถ้าถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยจะอยากบุหรี่น้อยลงมีความต้องการในเรื่องของบุหรี่เนี่ยลดน้อยลงอะค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขายของนิดนึงนะคะวันนี้ฝากชาชงหญ้าดอกขาวนะคะมาให้ผู้เข้าร่วมทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าชาชงหญ้าดอกขาวเนี่ยจะมีฤทธิ์นะคะในการช่วย ทำให้เรารู้สึกว่าความอยากบุหรี่ลดลงนะคะซึ่งตรงนี้ก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเพราะว่ามันช่วยขับสารพิษในร่างกายเหมือนเป็นพืชสมุนไพรของเรานะคะสามารถแช่ชงในน้ำร้อนได้เลยนะคะเหมือนกับเราดื่มชาปกติเลย
ค่ะวันนี้ก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นชาชงหญ้าดอกขาวนะคะ ที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการที่ลดความอยากบุหรี่ลงได้เหมือนกันนะคะ เป็นยาสมุนไพร ซึ่งตัวนี้ค่ะคุณซีนถ้าต้องการเนี่ย ผู้มารับบริการหรือคนที่วันนี้อาจจะฟังเราพูดคุยแล้วเกิดสนใจอยากจะเริ่มวันนี้ อยากจะเลิกบุหรี่วันนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าติดต่อขอรับได้ยังไงบ้างอะคะ
เราไม่ขายนะคะเราแจกฟรีค่ะเนาะของตรงนี้นะคะสามารถที่จะไปรับได้ที่แผนกจิตเวชของเรานะคะชั้นหนึ่งตึกเทพประชานะคะไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ได้เลยว่าสนใจอยากได้ชาชงหญ้าดอกขาวนะคะเจ้าหน้าที่ยินดีที่จะแจกให้ฟรีทุกท่านเลยค่ะ
แจกฟรีเนาะ อ่าใช่ค่ะแปลว่าพวกเราเนี่ยเสริมเต็มที่นะคะ สนับสนุนเต็มที่นะคะ ถ้าวันนี้ท่านใดนะคะ อยากจะลองเลิกบุหรี่ อยากจะลดดูนะคะ ลองเอาชาชงหญ้าดอกขาวตัวนี้เนี่ยติดต่อได้ที่แผนกจิตเวชนะคะ แล้วให้ฟรีเลยเนาะติดต่อรับนะคะ แล้วก็กลับไปใช้ได้ค่ะใช่ไหมคะ
เราจะขอเสริมของซินนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเลิกบุหรี่ก็คือมันเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันเพราะว่าคลินิกโรคหอบของเด็กอะครับจะมีผู้ปกครองสูบบุหรี่ผมคิดว่าประมาณเกินครึ่งนะคือแปลกมากเลยแล้วก็เวลาเราแนะนำให้เลิกบุหรี่เนี่ยก็จะไม่มา อ่าก็คือเวลาเรารู้ว่าอ่าตาเป็นคนสูบบุหรี่หรือว่าพ่อเป็นคนสูบบุหรี่ อยากจะให้มาคุยเพื่อแบบเอ่อเสริมแรงกันอย่างเงี้ยฮะก็คือมักจะไม่ไม่ค่อยสำเร็จ ดังนั้นก็คือเอ่ออีกเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ตัวเองมักจะใช้ก็คือ อยากจะให้แบบคนที่เขาสูบบุหรี่อะครับเขานึกถึงคนที่เขารักมากที่สุดยกตัวอย่างเช่นลูกของเขาว่าถ้าเรายังสูบบุหรี่อยู่เนี่ยอนาคตลูกก็จะกลายเป็นโรคหอบที่คุมไม่ได้ หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นโรคถุงลมโป่งพองที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ อันนี้ก็จะพอทำให้เขาได้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเสริมแรงเพื่อเลิกบุหรี่ได้บ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ มองภาพให้ชัดเลยค่ะ อีกสองปีข้างหน้าถ้าคุณยังสูบอยู่ คุณจะเห็นตัวเองเป็นยังไง อีกห้าปีข้างหน้าถ้าคุณยังสูบอยู่ คุณแล้วก็ครอบครัวจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะแล้วมันมักจะมีความเชื่อผิดๆนะคะในเรื่องของการลดบุหรี่ค่ะพอเราบอกว่าถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยหักดิบไปเลยนะคะหักดิบไปเลยคนไข้ก็จะบอกว่าเอ้ยหักดิบเนี่ยมันจะลงแดงเหมือนกับเราเลิกเหล้าไหมถ้าเราติดเหล้าติดเบียร์เยอะๆนะคะจะมีอาการลงแดงทำให้ช็อกเสียชีวิตได้ไหมซึ่งมันมีความเชื่อนี้จริงๆนะคะที่คนไข้เชื่อประเด็นประเด็นนี้จริงไหมคะคุณหมอ
คือต้องบอกก่อนว่าในบุหรี่มันจะมีสารที่เรียกว่านิโคตินเนาะตัวนี้เป็นสารเสพติดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูบไปทุกวันทุกวันตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากบุหรี่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยากเพิ่มขึ้นด้วยนะครับพอเราเลิกปุ๊บเนี่ย อ่านิโคตินมันเริ่มออกไปจากร่างกายแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกเฮ้ยอยากมากๆเลยนะครับพอเราอยากเราก็จะเป็นไงฮะกระวนกระวายเนาะรู้สึกบางคนก็จะคลื่นไส้อาเจียนบางคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานเท่าไหร่ซึ่งถามว่ามัน มันมันมีอาการเหล่านี้ไหมมีแน่นอนนะครับแต่ว่าถามว่ามันทำให้ถึงกับเสียชีวิตไหมก็คงไม่ถึงกับขนาดนั้นนะฮะทีนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยหลายๆอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอะไรฮะหญ้าดอกขาวที่เมื่อกี้อ่าน้องซินเนี่ยได้ได้พูดไปแล้ว
ใช่ค่ะตัวนี้
นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีอาการเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะจิบน้ำสักแก้วหนึ่งหรือว่าชงหญ้าดอกขาวมาจิบจิบมาชิมชิมมันก็จะช่วยทำให้เราลดอาการตรงนี้ไปได้นะฮะเนาะก็คือไม่ทำให้เสียชีวิตแต่ว่ามันมีความหงุดหงิดแหละมันอาจจะมีมีสมาธิบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถอดทนนะนึกถึง destination นึกถึงว่าเฮ้ยที่เราเลิกเนี่ยเราทำเพราะว่าอะไรนะครับเราจะผ่านตรงนี้ไปได้เลื่อนไปทีละวันเลื่อนไปทีละวันสุดท้ายเนี่ยมันก็จะผ่านเป็นเดือนเดือนแล้วก็ผ่านไปเป็นปีนะฮะ
มันส่วนหนึ่งมันเป็นจากความรู้สึกด้วย คือถ้าเราติดบุหรี่อย่างเงี้ยครับ อยากจะให้มองเด็กเล็กๆอะครับ หลายคนที่ติดขวดนมเอ่อเวลาที่เราเลิกเนี่ย การที่เราใช้วิธีหักดิบเนี่ย มันค่อนข้างได้ผลนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ย โดยเฉพาะสักสัปดาห์แรกเนี่ย เราจะรู้สึกกระวนกระวาย แล้วก็เครียด บางคนเอ่อกินข้าวไม่ได้ อันนี้เด็กก็คล้ายๆกัน แต่เมื่อไรก็ตามที่ผ่านหนึ่งสัปดาห์ไปได้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะสำเร็จค่อนข้างสูงครับ เด็กๆเอ่อเลิกขวดนมได้เราก็ต้องเลิกบุหรี่ได้ครับ
เป็น confirm ว่าถ้าเราหักดิบบุหรี่เมื่อไหร่นะคะ ไม่ทำให้เราเสียชีวิตแน่นอนนะคะ สามารถทำได้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ก็ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะอยากให้คุณหมอเคนฝากประเด็นในการเลิกนิดนึงค่ะ มีอะไรที่แบบจำง่ายๆไหมถ้าเราต้องการเลิกวันนี้
ครับผม
ฝากเป็นข้อคิดไว้ให้หน่อยค่ะ
อ่าก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลักการในการเลิกนะฮะหลักการสี่รอนะฮะสี่รอหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเลือกวันนะฮะให้เราเนี่ยเลือกวันที่กำหนดวันที่แน่นอนเลยอาจจะเอาเป็นวันสำคัญของตัวเองก็ได้เช่นวันเกิดตัวเองนะวันสำคัญสำคัญเช่นวันพ่อนะครับเราตั้งใจจะเลิกบุหรี่เพื่อลูกเนาะอ่าวันพ่อถือเป็นวันสำคัญนะครับเลือกวันอันที่สองเนี่ยให้เราลั่นวาจานะฮะพอเราได้ลั่นวาจาออกไปแล้วเออพ่อเนี่ยพ่อจะเลิกบุหรี่แล้วนะอ่าผมจะเลิกบุหรี่เพื่อคุณแล้วนะเพื่อครอบครัวแล้วนะอ่าเราจะทำให้เราเนี่ยมีแรงเสริมที่จะทำให้สามารถที่จะทำได้จริงเพิ่มมากขึ้นอันที่สามเนี่ย ลาอุปกรณ์นะฮะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ติดบุหรี่หรอกแต่ว่าเราติดไอ้อุปกรณ์อะไอ้ไฟแช็กที่จุดบุหรี่ใช่ไหมครับนะหรือว่าเราเห็นที่เขี่ยบุหรี่เราจะเคยชินแล้วเราต้องหาบุหรี่มานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะให้เราลาอุปกรณ์นะฮะทิ้งอุปกรณ์ที่เราใช้ในการสูบบุหรี่เนี่ยไปทั้งหมดเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการลงมือทำนะครับนะหลักสี่รอก็คือหนึ่งเลือกวันสองก็คือ
ชินมือใช่ไหมคะ
ลั่นวาจานะครับบอกคนที่เรารักนะฮะลาอุปกรณ์ครับทิ้งอุปกรณ์ไปให้หมดแล้วก็ลงมือทำนอกจากนี้เนี่ยจริงๆมันมีสายสายด่วนเลิกบุหรี่ด้วยนะฮะนะก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครก็ตามที่สนใจแล้วก็ต้องการที่จะเลิกบุหรี่จริงๆเนี่ยก็เราสามารถที่จะโทรปรึกษาสายด่วนเลิกบุหรี่ได้นะครับเบอร์โทรนะฮะวันนี้ไม่ได้มาขายตรงนะแต่ว่าอยากให้เลิกจริงๆนะฮะเบอร์โทรหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขเนาะนะจิตวิทยาหรือว่าหมอจิตแพทย์บางท่านนะฮะก็จะไปให้เข้าไปให้คำแนะนำกระบวนการวิธีในการเลิกบุหรี่นะฮะรวมถึงอาจจะมีการโทรติดตามพวกเราด้วยว่าเราเนี่ยได้เลิกบุหรี่ไปเป็นยังไงบ้างมีอาการยังไงหรือเปล่านะฮะเพื่อตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะเลิกบุหรี่ได้ครับผม
ค่ะสายด่วนเลิกบุหรี่หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะฮะ
ศูนย์ศูนย์นะคะเดี๋ยวนี้เรามาในโปรเจกต์เรื่องของวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะก็เดี๋ยวให้ซินนะคะนักจิตวิทยาคลินิกปฏิบัติการจากแผนกจิตเวชของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาได้ทิ้งข้อคิดนะคะแล้วก็กำลังใจดีๆนะคะให้กับทุกท่านกลับไปในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะขอฝากไว้นะคะสำหรับท่านที่อยากจะเลิกบุหรี่นะคะอยากจะขอให้ระลึกถึงนะคะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งเหมือนกันในทุกๆวันที่ผ่านไปสุขภาพของเรามันก็เสื่อมไปตามกาลเวลาในวันนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งที่เป็นวันที่จุดประกายทุกท่านค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยการเลิกบุหรี่เนี่ยมันนอกจากส่งผลดีต่อตัวเองแล้วเนาะจริงๆการเลิกบุหรี่เราสามารถที่จะเห็นผลได้ทันทีเลยเมื่อเราได้เริ่มลงมือทำนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยในท่านที่ความดันโลหิตสูงเนาะเมื่อคุณเลิกบุหรี่ปุ๊บเนี่ยภายใน ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยความดันคุณก็จะลดน้อยลงเลยนะครับเนาะภายในหนึ่งวันเนี่ยออกซิเจนในร่างกายก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับในเท่ากับคนปกติเนาะในหนึ่งปีนะครับ โอกาสการเป็นโรคหัวใจจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีโอกาสการเป็นโรคสมองเนี่ยก็จะลดน้อยลงจนแทบจะเท่ากับคนปกติ และใน สิบ ปีเนี่ยโอกาสการเป็นมะเร็งต่างๆเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าการสูบบุหรี่เนี่ยก่อให้เกิดโรคมะเร็งหลายๆอย่างเลยนะครับก็จะลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มเลิกได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นโรคเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยก็จะลดลงได้เร็วเท่านั้นขอบคุณมากครับ
ค่ะคนสุดท้ายนะคะ คุณหมอรองค่ะเชิญค่ะ
ครับคืออยากให้ทุกๆคนทราบว่าบุหรี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเรานะครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เราดึงมันมาเข้ามาในชีวิตเราเองแล้วก็ส่งผลกับสุขภาพทั้งตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวนะครับใครที่แบบเราเรากำลังใช้อยู่นะอยากจะให้แบบเอ่อตั้งใจที่จะเลิกเพื่อสุขภาพของตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารักคนในครอบครัวนะครับเริ่มวันนี้ได้เลยไม่ต้องรอพรุ่งนี้นะครับถ้าอยากจะทำความดีก็ไม่ต้องเดี่ยวนะครับทำได้เลยครับ
ใช่ค่ะ เราเริ่มได้เราก็เลิกได้นะคะ เลิกวันนี้เห็นผลวันนี้แน่นอนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสี่คนนะคะก็จะต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้านะคะกิจกรรม Health Talk ของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจะมีประเด็นในเรื่องของสุขภาพใดมาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมแล้วก็รับฟังณที่แห่งนี้นะคะ รวมถึงทางหน้าเว็บไซต์ที่จะลง YouTube ให้ทุกท่านนะคะได้รับฟังกันย้อนหลังนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะคะ ต้องขอกราบลาไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ